เป็นคลิปเปรียบเทียบเสียงท่อนะครับ ท่อเดิม ท่ออลูมิเนียมไส้ใหม่แล้วก็ท่อเต็มใบนะครับ ลองเลย ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าท่อไหนดังสุดเบาสุดครับ